สบายดีป้าลุงอ่ะสบายดีป้าลุงก่อน
สวัสดีป่าลุงก็สมาชิกหนึ่งเขาลาไปกันเลย
อ้าวมากับเปิดคลิปจะมาสิปิดคลิปได้เอาไม่เปิดได้นี่โมเมนต์ปิดแนวไรเปิดคลิปแนวไรเอามาไหมเอาไปไปไปน้องมันสิไปเดี๋ยวนี้
สบายดีป่าลุงมือนี้มาพูดกันหนึ่งนะคิงอีกแล้ว
เย้มื้อนี้มาถ่ายคลิปยัง
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปปิ้งปลาใน
อือ โอ
ชุด้ในโลกเลย
แม่นบ่จำได้ใหญ่จำได้ก็ฮะ
ค่ะ ในช่ำหน่วยโลก
โธ่จะได้สิปิ้งได้
ขอไปกินพี่น้องขอไปกินหนังกันเด้อเบิดและกินน้ำแข็งขนม
<laughs> แกนขนม <laughs> โอ้ยสัตว์บอกเป็นสบายดีพี่น้องทักทายสบายดี เอฟ ซี สุผู้สุคนพอกับแม่นางคิงอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มาถ่ายคลิปเฮ็ดกินเพลพี่น้องความกำลังเอ่อกำลังปิ้งปลาเผาปลานะพี่น้องเนาะแม่นางคิงเฮ็ดเมนูปลาเผากินพี่น้องมื้อนี้จ๊ะเอ๋เอ้าสบายดีเอาลุกดีๆลูกสบายดีป่าลุงผู้เปิดตู้ใบล่ะเปิดตู้ใบล่ะก็สิไปแล้วบัดนี้น้องกะเศร้าไข่เด้อเด้อพี่น้องเนาะ
มา
เอ็น เอฟ ซี เพิ่นตามมามาอู้เหือนกระชาดหมู่
มา เออ
เพิ่นเรียนอันนั้นบางอย่างเรียนอีปูปลากับเอื้อยเพิ่น
อืม มา
มี เอฟ ซี ถามมาว่า
เออ
น้องเป็นจั่งใดเศร้าไข้แล้วบ่นอนในช่องไอดอนก็เศร้าแล้วตอนนี้ก็ยังบ่กินนมแม่คือเก่าพี่น้องสงสัยเพิ่นสิออกนมบ่หรือว่าแนวใดแต่ว่ากินข้าวกินหยังปกติล่ะกินข้าวก็โอเคหลายหลายอยู่ตามปกติที่เพิ่นเคยกินนะพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันได้กินนมแม่ก็คันเพิ่นสิออกอีหลีก็สิพะอันนั้นตอนยังพยายามเอาเพิ่นกินนมกล่องอยู่พี่น้องเพราะว่าตั้งแต่เกิดเพิ่นกินแต่นมแม่นะเพิ่นบ่ได้กินนมกล่องเพิ่นบ่เคยกินก็ยากยากแหน่เนาะพี่น้องยากยากแหน่เดะเพราะว่า
อืม
บ่ถูกปากแถมดูดเต้าก็บ่เป็นเดะเพิ่นเคยดูดแต่เต้าแม่ว่าซั้นซะดูดอันนั้นเต้านมอันนี้บ่เป็นพี่น้องก็ยากอยู่คันว่าสิเพิ่นบ่กินนมเลยก็โอ้เด็กน้อยขาดนม
นี่ เต็นยางเนี่ยพี่น้องเต็นยางยางเต็นยาง
เฮ็ดจั่ง เฮ็ดอย่างละเดี๋ยวไปเบิ่งปลาแม่นางคิงกำลังปิ้งนี่ปลาเผาปลาเผาปลาเผาใกล้จะสุกแล้วล่ะคือสิสุกแล้วแหละเฮ็ดแต่เพลน้ำมันเหยียบๆอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งบักถั่วอีพ่อเอามาให้พอดีสิกินกับปลาเผาโอ้โอ้โอ้ โอ้ขี้ดักเลย เศร้าแต่ไข่นี่เก่งเก่ง เด่นหันเด่นนี่เยอะเลยสบายดี สบายดีบ๊ายบาย
เออ
<laughs> บ๊ายบายบายเด้ บายบายเนตี้บ๊ายบายบายบายปลาดุงเนี่ยอีดาบายปลาดุงก่อน บ๊ายบาย อุ้ยได้บักถั่วเลยเดี๋ยวเอาไปล้างกินกับ เผาปลาพอดีมีผักหอมปลอมแล้วก็ผักกาดอยู่ในกระสอบไปเดียวไม่เรียกเบิก ระวังค่าคอลงเด้อระวังติดคอเด้อ
น่ะ น้ำเบิ้งคนนี้
เป็นหยัง
นี่พี่น้องเบิ้ง เอววันนี้ก็ว่าที่ใจจะมาเป็นแฟนข้างในเรื่องใจห้ามข้างในห้ามน้องใจ
อีหยัง
กอดกันการบางห้างอายตลอดเวลาน้องคนนี้ยังบ่มีไผยังอามาเคียงข้างกายอยู่ด้วยกันฉันจะว่าเวลาและใจเรามากอดกัน โอ้ไม่มีนะ โอ้ อีกเชื่อจะเชื่อจะเป็นปี
เอ้ากับเสียงใหม่อู้ไปเบิ่งน้องพุ่น
จะก็เชื่อก็เชื่อ คนเดียว
น้องใส่เสียงดีๆดู
นะ
เฮ็ดเสียงดีๆดูพังบ่รู้เรื่อง
แต่
<laughs> ไปเบิ่งน้องพุ่นน้องก็นำแมวอยู่อ้าปะปะปะ
เอาเพลงตัวนี้เอาเพลงตัวนี้
เพลงตัวใดอีดะเอ้า
ในใจว่าเวดงใต้เวทีทะเลหลังเรือดงเดระบือตักกาลัง หาว่าไปตุกมึกร้อนดึกทุกวันเดี๋ยวมานั้นส้มจันให้กันสองคนหนูจะพา ไปแดนนั่งดงนอราให้งานสักราซื้อสบะเพบีไปขอว่า ไอ้ซึบใจว่าเพบีให้ต้องเนานี่รักกันตลอดไปว่าโอ้ว่าโอ้
ตบมือ ได้ที่หนึ่ง <laughs> โอ้น้องกัดงมกับแมวอยู่ นำแมวเด้ออยู่โอเคเพลงยังเขาเอิ้น
เนี่ยเพลงเพลงอันนี้
เพลงยังอีกหิวเข่าล่ะ
นี่นี่ดิ
เอามา
เอาเพลงคือการเด้อเอาเพลงตัวเก่า
เพลงตัวใดอีก
ที่ว่าวันนี้ก็พอใจจะมาเป็นแฟนข้าแน่อย่าให้ห้ามข้าแน่ห้ามจะกอดข้าแน่ก็มองห่างไอ้ตลอดเวลาน้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากไอ้มาเคียงข้างกายด้วยกันนะตั้งแต่ว่าเวลาและใจเรามากอดกัน
ข้านดีๆที่ลูกไผสิเดือไปแน่นั่นข้านเอา ข้านเป็นอะไรคะบ่อยากข้านโอ้
โอ้ไม่มีนา
มีแต่เดือเอา
โอ้เอ็กโซก็โซรู้เป็นดีเอ็กโซก็โซ
ไปเพลงใหม่ <laughs> อ่ะโอเคพอละพอละโอเคเก่งได้เก่งได้
คนเดียว เออเพลงตัวนี้อีกเพลงตัวนี้อีก
เอาตัวตัวอะไรอีกอะ
นางจะพาไปลงใต้
โอ้ยพ่ออะไรดอกบางอย่างนี่
วิ
<laughs> <laughs> ไปเบิ่งบูดบูดมันไปเดี๋ยวอีน้อยๆนะ <laughs> เดี๋ยวบักตัวพ่อใหญ่ไปล้างก่อนอืมพี่น้องเสร็จเรียบร้อยน้ำจิ้มฝีมือแม่น้ำขิงหมักถั่วข้าวปุ้นอ้าวอีหยังอันนี้นำน้อยๆนี่ <laughs> อุ้ยเด้ๆดำๆนี่คือหยัง <laughs> ผักเฮาครบพี่น้อง
มาพี่น้อง
พร้อมกิน
มาบาย
<laughs> พร้อมกิน <laughs> อีหยังกินอีหยังอันนี้ต้องอุ้ยข้าวปุ้นอีแม่กูอีแม่กูกินข้าวปุ้นวายสันมุบมืออีแม่บ่ถ่ายเอาหรอกเลือเด็ดตามมืออันพี่น้องเอ้ยมุบเป็นมุบเนาะ
มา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 
น้ำขิงอันนั้นย่อมน้ำขิงวะข่อยอิ่มแฮง <laughs> อิ่มขนมเว้ย
บ่กินบ่จริงฮะ บ่าวไทยบ่บ่าวไทยบ่รีวิวบ่
รีวิวมีอะไรบ้างคะน้องน้ำขิงคนช่วย
อืม รีวิวบ่
น้ำขิงคนช่วยมีอะไรบ้างเอ่ยโอ้วิวงามเว้ยเบื้องนี้เบื้องตั้งกล้องก็เอาออกไปนอกนี่ที่บ่ไปหัวควันนอกเซยหมอน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นั่นแหละไอ้ตัวนี้ตัวนี้บ้าๆออก
มันคือเห็นขาตั้งกล้องวะ
ก็ได้แดง
เป็นยามันแหละ
ไอ้น้องอีก
เออได้เลยสวยงามเวอร์อืมเอาหยังลูกเอาออกเฮ็ดหยังล่ะเอาออกเฮ็ดหยังลูกเอาออกเฮ็ดหยังโอ้ยพี่กินปลาพี่เอาแม่เอาให้กินเอาปลากินเอา
อ่ะ เกือบบ่ได้แดกเลยหมอนี่เนาะ
อืม โอ้ไปอยู่ว่าจังซั่น
เห็นจะอยู่บ่
เห็นอยู่มั้ง
บ่เห็น
เห็นเห็นนะในกลางกูเอาเบิ่งเบิ่งอีกก่อนมุมหนึ่งเห็นอยู่ดอกบ่เห็นหัวบ่จัก
บ่เห็นหยังเห็นแต่บ้านนั่นสิ
มันบ่มีผักให้ผักสลัดเลยเนาะ
อืมเราไปมื้อตลาดให้มันก็บ่มีแหละ
ร้อนอีหลีพี่น้องเอ้ยโอ้ยมันประมาณสี่สิบกว่าองศาว่ะ
เป็นบ่เห็นเขาเออเป็นหยังอีดาคิงหมอคิงก็ถูกเส้นตั้งแต่หัวถูกเส้นอีหยังเฮ้ยกะเดียกกะโหลม่วนในใจกัน <laughs> ไผอีดะกินบาดนี่ไก่กันฝูงเบิดผักกันเลยพันปลากินเพลพี่น้องกินเด่นบ่ได้ไปไสบาดมาหอนมาดีแท้วะนั่งอยู่นี่แฮงหอนเนาะ
อืม
อายแดดบูดๆอยู่ อืม
อยากกินเด้
แซ่บบ่ อ่ะไปหามตัวเฮ้ย
อ้าวขอยอยากกิน ขอยอยากกินตะมี่ฟองให้ได้ ขอยอยากกิน มี่ ผักเด็กอะ มี่ มีปลามี น้ำจิ้มมีข้าวปุ้นมีบักทั่ว
เอ้า
เด็กอะ มี ไก่ทอดเด็กอะมี แล้วก็
อืม
มี มียังว่า มีหยกม่วง แล้วก็ มีเฟรนช์ฟรายมีเบอร์เกอร์ ก็ มีน้ำเป๊ปซี่มีน้ำเวซี่ แล้วก็มีน้ำแดงมีน้ำเขียว แล้วก็ มีน้ำปั่น
อันนี้คือแนวตัวอย่างบ่คิง
แล้วก็น้ำเป๊ปซี่
อ้าว
แล้วก็ แล้วก็
มาเด้อพี่น้อง
น้ำแข็งใส
แซ่บอยู่บ่เฮ้ย
แซ่บอยู่
แล้วก็
อิ่มละ
แล้วก็
อิ่มแล้ว <laughs> ดี แต่บ่มีคนมาหยาดตอน กินผู้เดียวก็ได้
แล้วก็ เค้ก
หึ
สามใน
มาเด้อ มีหยังอีก หึ
อ้าว
เฮ้อเอ้ยตัวอะไรนี่ เขาเรียกว่าตัวอะไรเอ่ยจ้าอีป้าดทีโท ไม่ไหวค่ะ ไม่ไหวนะแบบนี้นะ บ่ไหวเด้อป้าป้าแปลงโสมปะ ไปหาอาบน้ำปะ หาแปลงโสมนะ บ่ไหวเนี่ยนี่บ่หานอุ่ม <laughs> จ้าอี หนูสวยแล้วค่ะ <laughs> คอยงามแล้วนี่นี่เอ้ยเยะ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 บ่บายเบิ่ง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 แปะแปะแปะเหียจ้าเอพี่ญี่ปุ่น วายหนาขาวเว้ยโอ้ยผู้สาวหนาขาวเว้ยหนาขาวแต่เว้ยอาบน้ำเดียว <laughs> เสืออีหยังอันเสือเก่าเว้ยคิงได้นี่ได้ เก็บแต่เสือเก่าเว้ยคิงมาใส่ เสือเสือคิงแต่ยังหน่อยเนาะก็เก็บใบให้เพิ่นใส่พี่น้องแม่ว่าสิหยิบเขาอยู่ พอได้พอดีกับตัวเพิ่นนี่เด้ มันจังบ่ยากอันหลายเนาะ อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายปะลูกบ๊ายบายปะลูกเนี่ย เอาไว้ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วไปเอีย บ๊ายบาย อาบน้ำแล้วก็สิน้องเด้อบางนี้เด้อ ตัดภาพมาตอนแลงพี่น้องเอ้ย สิซีนฟืนอ้อยไผ่ก่อนเนาะสินึ่งข้าวพี่น้อง กะ กินข้าวแล้วก็ นอนพักผ่อน <laughs> ก็สิมานึ่งข้าวรอบแลงอีกพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดพันปลาไปก็บ่มีไผกินนำซ้ำ ไอ้ดอนก็โอ๊ยบ่อยากน้องน้ำขิงก็บ่กิน กินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสินึ่งข้าวก่อน
ปวดฉี่
อ้าว ตากล้องก็ซะมาว่าจั่งซั้น ตากล้องก็ว่าปวดขี้ <laughs> เอาพี่น้องก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อจั่งใดก็ซื้อดีๆจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้ำขิงแหน่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เพราะว่าอาจจะบ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะแต่ว่าช่วงนี้กล้องกำลังไล่ให้แหน่จักสิได้ฮอดมื้อใดแต่ก็สิพยายามลงคลิปในช่วงที่มันถ่ายได้เนาะ พ้อกัน อี พี หน้าพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย ปิด